อย่างเคสนี้นะครับ สินค้าราคา 126 บาทจุด67 ใช่ไหม แต่พอจ่ายจริงครับ ดูสิครับ เป็น 154 บาทจุด67 ครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่ามันมีค่าขนส่งเพิ่มเข้าไปครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาทำให้ไม่ต้องจ่าย 154 ครับ เราจะเอาเฉพาะจ่ายเฉพาะค่าสินค้า มาดูกันครับว่าจะทำยังไง ครับและร้านนะครับที่เราสามารถที่จะทำการส่งฟรีได้นะครับ สังเกตนะครับ นี่เลย จะต้องมีนี่ครับฟรีนี่ครับที่เป็นรูปรถเนี่ยครับเราเขียนว่าส่งฟรีครับ อย่างเงี้ยเราเก็บโค้ดเราก็จะสามารถไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับผมแต่ถ้าหากไม่มีตัวนี้นะครับ อันนั้นคือถึงเก็บโค้ดไปก็ไม่สามารถลดค่าขนส่งได้ครับ ขั้นตอนการเก็บโค้ดส่งฟรีนะครับง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วมาตรงนี้ครับเห็นไอคอนไหมครับที่เป็นรูปรถที่เขียนว่าฟรีนะครับมันด้านล่างจะเขียนว่าคูปองส่งฟรีครับนี่เลยเข้ามาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ จะสังเกตตรงช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือผมเก็บไปแล้วนะครับ ใช้ตอนนี้จริง ๆ แล้วมันจะให้เรากดคำว่าเก็บโค้ดส่วนลดนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ ผมเพื่อนๆท่านไหนที่มีหน้าเหมือนผมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็กดเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บทุกอัน ครับพอหลังจากเราเก็บโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แอปของน้ำเงินเนี่ยข้อดีนะครับก็คือโค้ดส่วนลดนะครับ มันจะใช้เองอัตโนมัตินะครับ โดยเราก็ทำการเลือกสั่งร้านที่ส่งฟรีนั่นแหละครับ อันนี้คือผมตัวอย่างผมสั่งร้านที่ส่งฟรีนะ โดยโค้ดเขาก็จะใช้โดยอัตโนมัติของเขานั่นแหละนะครับ ก็พอหลังจากนั้นก็กดชำระเงินตามปกติได้เลยครับ ก็จะมีคูปองเขาก็จะใช้ไปที่ส่งฟรีครับ เมื่อถึงหน้าที่กำลังจะชำระเงินนะครับ โค้ดส่วนลดหรือคูปองที่เราได้ทำการเก็บมานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาก็จะหักค่าขนส่งออกไปโดยอัตโนมัติครับ ตามที่ระบบเขาเลือกให้อัตโนมัตินะครับ ครับแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดได้นะครับ ว่าเขามีเงื่อนไขในการใช้ยังไงนะครับอ่ะผมกดเข้าไปนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าซื้อขั้นต่ำต้อง 99 บาทครับจะลด 40 บาทครับ ส่วนตัวเนี้ยครับคูปองที่เป็น 30 บาทนะครับ เห็นไหมเขาจะบอกว่าเราต้องซื้อขั้นต่ำ49 บาทนะครับถึงจะลดไป 30 บาทครับค่าขนส่งครับ ดังนั้นนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ซื้อสินค้าบริษัท Refresh ไปนะครับ ผมหวังว่านะครับจะลืมกดโค้ดส่วนลดในการจัดส่งด้วยนะครับ เพื่อเราจะไม่ต้องเสียค่าขนส่งนั่นเองครับ